กับผู้ที่ชอบฝึกจิตบําเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อเพิ่มพูนพลังสมาธิของตนเองไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ต้องการจุดมุ่งหมายใดที่ต่างกันออกไปก็ตามล้วนแล้วแต่ต้องการความสงบเงียบที่ไม่มีสิ่งใดมาลบกวนเป็นขวากหนามขัดขวางความตั้งใจที่จิตใจสงบลุ่มลึกกาวนาจึงมักจะมีการพบเห็นไม่ว่าจะเป็นนักบวชนักพลชีป,ปักข่าวหรือว่าลือสีชีพัย รวมทั้งพระธุดงสายป่านักปฏิบัติเข้าไปอาศัยหรือว่าปักกลดอยู่กลางป่าตามโรงตามธรรมหรือที่ที่สามารถจะหลบแดดกันฝนใดเพราะว่าต้องอาศัยกันอยู่นานแลมปีแลมเดือนกว่าจะย้ายไปที่แห่งใหม่หรือไม่ก็อาจจะอยู่บำเพ็ญเพียรภาวนานในที่แห่งนั้นตลอดไปไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรในสมัยก่อนการที่จะมีนักบวชนี่เห็นอยู่หลายแบบก็ด้วยความเชื่อความศรัทธาและคําสอนที่ ต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับกันมากนักฝ่ายที่ฝึกจิตเพิ่มพลังสมาธิเพื่อใช้กับวิชาอาคมก็มีอยู่อย่างมากมายผู้ที่ฝึกจิตเพื่อบรรลุธรรมก็อีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วต่างฝ่ายต่างก็ไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกันมากนัก ผู้ที่ชอบวิชาอาคมเมื่อสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้แล้วก็มักจะกลับมาอาศัยใช้ชีวิตเหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปใช้อาคมที่เข้มขลังจากการบำเพ็ญเพียรภาวนาของตนเองไปในทางที่ต่างกันออกไปแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหน ผู้ที่ไม่ยอมออกมาจากป่าและก็ยังคงชอบแสดงฤทธิดเดชของตนอยู่บ่อยๆก็มีบางคนอยู่ในป่าจนครอบครองพื้นที่ส่วนตัวของตนเองออกไปอย่างกว้างขวาง,วางใครล่วงล้ำเข้าไปเป็นต้องเจอดีทุกไลายไปก็มีโดยเฉพาะกับชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าหรือแม้แต่พลนันไม่เว้นแม้แต่พระธุดงค์ที่ธุดงค์ผ่านเข้าไปเพื่อที่จะปักกลดบําเพ็ญเพียรภาวนาก็มีหลายท่านที่ถูกตะเพิอดออกไปอย่างไม่เกรงใจผืนป่าในภาคอีสานในสมัยก่อน ก็จะมีนักบวชแล้วก็ผู้ที่มีวิชาอาคมเข้าไปบําเพ็ญเพียรภาวนาไม่เคยขาดมีนักบวชผู้หนึ่งที่พระทุดงหลายรูปเคยถูกไล่ตะเพิดมาแล้วต่างก็รู้จักกันดีแล้วก็มักจะเรียกกันว่าเท่าชีพลเพราะเท่าที่รู้เท่าชีพลบวชแล้วก็อยู่ในผืนป่าน,นั้นมาตั้งแต่นมนมพระทุดงรูปไหนที่รู้ก็ไม่อยากจะเข้าไปใกล้อนาเขตของตาเท่านั้นส่วนพระทุดงที่มาจากถิ่นอื่นก็มีหลงเข้าไปเป็นประจำเช่นกันแม้บางครั้งจะไม่ ถูกตะเพิดแต่ก็ยังได้ยินเสียงตะเ่าชีพลายแสดงดิษเดดเสียงลมเสียงฝนหรือเสียงฟ้าผ่าลงมาบางเป็นที่รบกวนจนไม่สามารถจะบำเพ็ญเพียรภาวนาของตนเองได้สุดท้ายเมื่อรู้ว่าเกิดจากอะไรก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยต้องทุดงหนีไปทางอื่นครั้งเมื่อหลวงพ่อแย้มท่านทุดงลงมาจากทางภาคเหนือมาถึงเขตภาคอีสานก็ผ่านเข้าไปในป่าแห่งนั้นเพื่อที่จะเข้าไปปักหลอดอยู่สักสี่ห้าคืนซึ่ง รอสหายท่ามองท่านรูปหนึ่งที่จะขึ้นมาจากทางภาคกลางที่นัดหมายกันไว้ว่าจะข้ามไปยังฝั่งเราตามรอยพระเกจิอาจารในหลายท่านที่ต่างก็เคยทุดงข้ามกันไปมันแล้วคําคืนแรกหลวงพ่อแย้มท่านก็ปักกลดอยู่ที่ชายป่าไม่ลึกมากนักเพื่อที่จะได้ออกไปรับบิณฑบาตตามที่มีญาติโยมนิมนต์ไว้รู้สึกว่าป่าแถบนี้เงียบสงบลมเลื่นเป็นทีหน้าบําเพ็ญเพียรภาวนายิ่งนักแต่กลับไม่พบเห็นพระทุดงนักบวชนักพรต ใดๆเข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนาในป่าเลยแม้แต่คนเดียวแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักวันลุงขึ้นหลังจากที่ฉันอาหารเสร็จก็ทุดงเข้าป่าลึกเข้าไปไม่รู้ว่าอยู่บริเวณไหนของผืนป่าแต่ก็เห็นว่าเงียบสงบดีจึงได้ตัดสินใจกำหนดจิตปักกลดลงตรงบริเวณนั้นปักกลดเสร็จก็เริ่มนั่งวิปัสสนาทันทีตั้งแต่ยังไม่ทันจะคำด้วยหลวงพ่อแยมท่านเป็นพระปฏิบัติได้อย่างยิ่งยวดลึกซึ้งในสมาธิ จิตของท่านจึงสงบลึกถึงคันว่าไม่รับรู้สิ่งใดๆรอบๆคางทําให้จิตของท่านมีพลังยานเกินกว่าจะมีใครอย่างรู้ได้ด้วยพลังยานบาร,รมีที่ท่านมีอยู่อย่างมากล้นก็ไม่อาจจะมีภัยอันตรายใดๆมาย่ำกลายได้แม้แต่ปลายเล็บ ไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์วิญญาณหรือว่าสัตว์ไหลท่านก็เลยไม่ได้รับรู้ตั้งแต่ช่วงบ่ายยันค่าที่ท่านได้ดำลงจิตอยู่ในยานมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาลองดีรบกวนอยู่รอบๆกรดของท่าน พอคลายออกจากสมาธิในช่วงสักสองทุ่มก็เห็นกิ่งไม้ใบหญ้าหักหล่นลงมาละเกะละกะเต็มไปหมดตามพื้นดินร,บรอบๆก็ยังเห็นว่ามีรอยเท้าของสัตว์อยู่ด้วยเมื่อเพ่งมองจนรู้ว่าเป็นรอยเท้าของเสือท่านก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าท่านเคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่ก็ไม่เคยมีอะไรมาแพร่ผ่านท่านได้เลยแม้แต่สักครั้งเดียว จัดการหาฟืนมาก่อไฟต้มน้ำชาฉันพอแก้กระหายก็เปลี่ยนไปเป็นเดินจงกรมพอยืดเส้นยืดสายให้เลือดลมเดินสะดวกไม่ถึงเครื่องชั่วโมงก็กลับมานั่งสมาธิต่อขณะที่จิตก็เริ่มดำดิ่งลงสู่ยานขั้นลึกอย่างรวดเร็วเพราะท่านรู้สึกว่าป่านี้นั้นเงียบสงัดดีแท้แต่ก็ไม่นานก็เกิดลมเหมือนพายุพัดกระนำขึ้นมาอย่างรุนแรงฝนทำท่าจะตกลงมาแต่ก็ไม่ตกกิ่งไม้น้อยใหญ่หัก คลมคลามปลิววันผ่านไปมารอบๆโกรธแต่ก็ไม่สามารถจะเข้าใกล้หรือว่าไปรบกวนโกรธของหลวงพ่อท่านได้เลยแม้แต่น้อยจู่ๆฝนก็เทกระหน่ำลงมาแบบไม่ลืมหูลืมตาจนใดแต่มันก็กลับไม่ได้ทําให้โกรธของหลวงพ่อแย้มเปียกปอนอะไรเลยเป็นที่น่าแปลกใจและคงสร้างความแปลกใจและก็เดือดดานให้กับผู้ที่กระทําเป็นยิ่งนัก เพราะไม่เคยมีใครมานั่งนิ่งเฉยกับฤทธเดชของตนแบบนี้มาก่อนสองครั้งสองคราในเวลาที่ไล่เลี่ยกันกับทำอะไรหลวงพ่อท่านไม่ได้ร่างของตาเท่าชี้ไพ y ก็ปรากฏตัวขึ้นล่องลอยอยู่เหนือยอดไม้ใกล้ๆก,กับกรดของหลวงพ่อสายฟ้าก็เริ่มฟาดเปลี่ยงปลัางลงมาตามมือของตาเท่าชี้ไ a ที่วาดมือลงไปหาหลวงพ่อที่อยู่ด้านล่างสายฟ้าก็ไม่ได้เฉียดเข้าใกล้กรดของหลวงพ่อแต่อย่างใดแต่กลับกระทบลงพื้นฟาดเปลี่ย ย้อนกลับไปหาล่างของตะเท่าชีภัยเข้าเต็มๆจนตะเท่าชีภัยกระเด็นไงยท้องแล้วก็ตกลงไปด้านล่างเสียงดังตุบ ก่อนจะลุกพวดพาดเดินดิ่งตรงมาที่กรดของหลวงพ่อด้วยความเดือดดันพร้อมกับป่างของตาเท่าชีไพรที่ก้มลงคานสีเท้าพุ่งกระโจนเข้าหาหลวงพ่อที่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ในกรดไม่ได้รับรู้อะไรร่างที่เปลี่ยนไปเป็นเสือสมิงของตาเท่าชีไพรกับกระเด็นออกมาอีกไม่สามารถที่จะเข้าใกล้กรดได้เลยแม้แต่น้อย เมื่อเข้าไม่ได้มันก็ร้องคำลามลั่นวิ่งไปรอบๆกรดกระโจนไปมาอย่างบ้าคลาั่งทั้งลมทั้งฝนแล้วก็สายฟ้าก็ยังเปลี่ยงปลางลงมาไม่หยุดแต่สิ่งพวกนั้นมันไม่ได้สร้างแรงสะเทือนอะไรให้กับหลวงพ่อได้รับรู้เลยแม้แต่น้อยจนเสือสมิงตะเ่าชีพไพรเองก็กลับรู้สึกเหน็ดเหนื่อยถึงกับหอบหายใจอย่างอ่อนล้าล่างสุดหวบลงไปกับพื้นด้วยความโมโหอาฆาตที่หมก็นำไปจนสุดตัวสุดแรงแต่ก็ยังทำอะไรหลวงพ่อ ย้ำท่านไม่ได้และร่างกายของตาเท่าชีไพรเองก็แก่ชราไปมากเลยด้วยก่อนที่ร่างจะค่อยๆกลับคืนร่างมาเป็นคนดังเดิมนอนหายใจหอบด้วยความเหนื่อยล้าก็มีเสียงกระแอมเบาๆออกมาจากกรดพร้อมกับร่างของหลวงพ่อแย้มที่เปิดกลดออกมาหยิบโอกาสน้ำชาลินใส่จอกแล้วก็ส่งให้ตาเท่าชีไพรจอกหนึ่ง เอากินน้ำสักหน่อยทันเดี๋ยวก็ดีขึ้นแต่เท่าชีไัยยันตัวเองลุกขึ้นจับจอกน้ำชาจากมือของหลวงพอ่อพอฉันไปหมดจอกกลับรู้สึกว่าดีขึ้นทันตามีเลี้ยวแรงกระชับกระเฉงเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย ปากพูดขอบใจหลวงพ่อแต่ก็ไม่กล้าศบตากับท่านหลวงพ่อแย้มท่านก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาลบกวนแต่อย่างใดเพียงแค่จะมาอาศัยสักสี่ห้าคืนก็จะไปด้วยความสงบท่านรับรู้ได้ด้วยจิตกับสิ่งที่ตาเท่าชี้ภัยกระทำตาเท่ารู้ได้ทันทีว่าหลวงพ่อแย้มท่านไม่ธรรมดาเป็นแน่และอาจจะรู้ด้วยว่าพระทุดงอีกหลายรูปที่เคยเข้ามาในเขตของตนจนถูกตนเองตะเพิดหนีไปจนหมดก็คงจะไม่ต่างอะไรกับหลวงพอ่อย้มเพราะรู้ ดดีว่าตนเองนั้นฝึกบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่ได้ยานขั้นสูงอะไรเลยมีฤทธเดชได้ก็เพราะว่าวิชาอาคมที่ตนได้ล่ำเรียนมาด้วยและบางอย่างดันเป็นอวิชาใสดำด้วยซึ่งก็ผิดกับพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติเพื่อมุ่งหมายยานขั้นสูงเพื่อให้จิตหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาทั้งปวงโชคดีแล้วที่มาเจอกับหลวงพ่อแย้มที่ท่านช่วยชี้ทางสว่างให้เพราะยังพอมีเวลาในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ที่จะเล่งบำเพ็ญ ภาวนาให้ได้เท่าที่พอจะทำได้ไม่มากก็น้อยจะได้ไม่ตายไปพร้อมกับความโงเ่เขลาของตนเอง